ตอนนี้นะคะอายุครรภ์ได้ 32 สัปดาห์นะคะมีปากมดลูกสั้นได้ใส่ห่วงรัดปากมดลูกไปค่ะตกขาวเป็นเมือกบางครั้งสีเหลืองออกมาเยอะนะคะจากห่วงหรือเปล่าเป็นได้นะคะแล้วก็คุณหมอให้ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อราแบคทีเรียมาแล้วนะคะตอนนี้มีอาการท้องปั้นชั่วโมงละครั้ง2ครั้งนะคะแล้วก็แบบนี้เป็นอาการปกติไหมมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดต้องดูแลตัวเองยังไงถึงจะประคับประคองได้นะคะก็ต้องตอบรวมเลยก็แล้วกันนะคะว่า1เลยค่ะการที่คุณแม่มีภาวะปากมดลูกสั้นแปลว่าคุณแม่มีความเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดอยู่แล้วนะคะตอนนี้ได้รับบางครั้งการรักษาละกันการรักษาในช่วงท้องเนี่ยก็คือการใส่ห่วงรัดนะคะซึ่งบางคนอาจจะใช้ห่วงไปครอบไว้แล้วก็ อาจจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือการใช้ไหมนะคะเย็บที่ปากมดลูกเลยนะคะ ได้ทั้งสองแบบนะคะซึ่งการที่เรามีการเย็บผูกปากมดลูกหรือใส่ห่วงไปที่ช่องปากมดลูกเนี่ยแน่นอนว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในช่องคลอดมันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้อยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำให้เกิด การระคายเคืองเพราะฉะนั้นตกขาวมันก็จะออกมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะการที่มีตกขาวเป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ยแน่นอนสิ่งที่เราต้องรักษาก็คือเรื่องของการติดเชื้อ คุณหมอก็จะให้ยามานะคะก็ต้องใช้ยาไปแล้วถ้าใช้ยาไปแล้วไม่หายก็ต้องแจ้งคุณหมอค่ะคุณหมอจะได้พิจารณาให้ยาต่อเนื่องนะคะการใช้ยาต่อเนื่องสามารถทำได้ตราบใดเท่าที่ยังมีอาการอยู่นะคะทีนี้ถามว่า แล้วเราจะทำยังไงถึงจะประคับประคองให้คลอดได้ตอนครบกำหนด ก็มีหลักการง่ายๆอยู่2อย่างอันดับแรกคือถ้าหากว่ามีการติดเชื้อหรือการอักเสบเราก็ต้องรักษาให้หายก็หมายความว่าเราก็ต้องใช้ยาแบบนี้ละค่ะไปเรื่อยๆข้อที่2นะคะซึ่งสำคัญมากไม่แพ้กันก็คือการที่คุณแม่จะต้องสังเกตตัวเองนะคะว่า เรามีท้องแข็งถี่ แบบที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลหรือยังนะคะอาการท้องแข็งถี่ที่ควรต้องรีบไปโรงพยาบาลก็คือการที่มีอาการท้องแข็งใน1ชั่วโมงเกิน5ครั้งอันนี้บอกสำหรับคุณแม่ที่อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดทุกคนเลยนะคะถ้าหากว่าเรามีอาการท้องแข็งใน1ชั่วโมงเกิน5ครั้งเมื่อไหร่แปลว่าอาการท้องแข็งนี้สามารถกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องมีน้ำเดินก็ปากมดลูกเปิดได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการท้องแข็งถี่ผิดปกติคือเกิน5ครั้งต่อชั่วโมงเมื่อไหร่ไปโรงพยาบาลได้เลยไม่ต้องรอวันนัดนะคะถ้าหากว่าเราไปเร็วเราก็จะได้รับการรักษาเราก็จะทำให้การตั้งครรภ์นั้นสามารถตั้งครรภ์ต่อเนื่องไปได้แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้ค่ะจนกระทั่งปากมดลูกมันเปิดเนี่ย แน่นอนก็ต้องคลอดก่อนกำหนดนะคะอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็มีวิธีมี มีคำแนะนำแค่2อย่างนี้แหละ ก็คือถ้ายังมีตกขาวผิดปกติอยู่ คุณแม่ก็ควรที่จะรับประทานยาต่อเนื่องหรือรักษาในเรื่องของการติดเชื้อต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมแจ้งคุณหมอนะคะ แล้วก็ข้อที่2คือการสังเกตในเรื่องของอาการท้องแข็ง ถ้ามีอาการท้องแข็งเกิน5ครั้งต่อชั่วโมงเมื่อไหร่ไม่ต้องรอวันนัดค่ะ ไปโรงพยาบาลได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการดูแลตัวเองที่บ้านก็แล้วกันยังไงก็ส่งกำลังใจให้ขอให้สามารถตั้งครรภ์ได้นานที่สุดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้คลอดตอนอายุครรภ์ครบกำหนดกันแล้วกันค่ะ